สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับ ผมปานฝันแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาดูน้ำนะครับ <coughs> น้ำวันนี้นะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เท่าเดิมนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็อยู่ อ่าอยู่ตรงตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้เลยตรงร่องตรงนี้นะครับ ผม อ่าไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าฝนไม่ตกหรอกนะครับ วันนี้ก็เลย รู้สึกว่าจะมีลมหนาวๆเข้ามานะครับ ผมน่าจะไม่ตกนะครับ เพราะว่าตอนเช้าตกลินๆอยู่ นะครับ ตอนเช้าตกลินๆนะครับ อันนี้เล่นอยู่ตรง สวนอ้อยเลย หาปลาหาปลา อันนี้ตกเบ็ดนะครับ อันนี้ปักเบ็ดไว้ อ่า อันนี้ถูกใจนะครับ น้ำอยู่ตรงนี้ ได้เล่นด้วยนะครับ ได้ดักปลาด้วย อ้วน โอ้ย เอายาแม่หญิงมาเล่นอ้วน เป็นไรทำอะไร ทำอะไรครับ ทำอะไรครับเนี่ย หืม กินหญ้า โอ้โห เมื่อไรจะนอนครับเนี่ย ตื่นยังนาน ตื่นนานแล้วเมื่อไรจะนอนเนี่ย หืม กินหญ้า ตอนเช้าก็หมดไปห้าหวีแล้ว ตอนเช้าหมดห้าหวีเดี๋ยวพ่อ เอากล้วยมาให้กิน รอดูตรงนี้ รออยู่ตรงนี้ก่อน รออยู่ตรงนี้ก่อนอ้วน พ่อเอากล้วยให้ อ้วนมา อ้วนมามาอ้วน เอากล้วยเร็วลูกอ้วนมาลุกเลยมา มาเราคนสวย ขอบคุณค่าก่อนสวยๆขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าทำยังไงขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆสวยๆก่อนไม่เอาสวยๆเฮ้ย เอาของใครมา
แม่ผมซื้อมา
ฮะ
แม่ผมซื้อมาสี่ร้อยคนเยอะอะมันก่อนมาปุ๊บ
มันมายัง
มาถึงแล้ว
ไปก็ใส่อาหารอาหาร
แต่นี้ก็ได้
ขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆ เคาะก่อนเคาะขาก่อนเคาะเคาะขาก่อนขาไก่ขาไก่ ขาไก่เคาะไปเคาะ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 ไปเคาะไไปเคาะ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 เออขอบคุณค่าก่อนสวยๆขอบคุณค่าก่อนสวยๆขอบคุณค่าสวยๆเออขาไก่ก่อนขาไก่ก่อนลูกขาไก่ก่อนเคาะไปเคาะ เคาะด้วยเคาะเออขานี้แหละเคาะไปเคาะเคาะเคาะไปเคาะเร็วๆเคาะไปเคาะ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 หมุนด้วยหมุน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 ไปหมุนหมุนหมุนเอ้ยขอบคุณค่าก่อนสวยๆ มาจุบหน่อยจุบหน่อย จุบพ่อหน่อยจุบพ่อหน่อยจุบพ่อหน่อยจุบตรงนี้โอ้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม อะไรนี่เอามือใส่ โอ้ยเอามาอ่ะ เอ้ยเอามาอีกตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เอ้ยอีกอีก อีกทำไงทำไงอีก เอ้ยขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าสวยๆขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าสวยๆเออขาไก่ก่อนขาไก่ขาไก่ก่อนลูกขาไก่ขาไก่เคาะไป โอ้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  ขอบคุณค่าก่อนสวยๆ เอามามามา ฮะ
ตามเป็นรถ
มาให้ประกาศ เอาบุญกดจู่ให้บุญอะไร ให้ประกาศ
ก็เป็นแม่ตั้งเอาห้าสิบร้อยเป็นมือหลอน
อืม ให้ประกาศ
เรามาดูกันนะ
เอ้ยฮะ
ไปกันตัก
แม่แม่ละว่าแม่แม่ละจะตัว
ละมันก็บอก
ขอบคุณค่าก่อน
มันปั้น
ขอบคุณค่าก่อนสวยๆ
แล้วแล้วไม่ไม่ไม่เล็กไม่ละไหม
ขอบคุณค่าก่อนสวยๆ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 ก่อนขอบคุณค่าสวยๆ เอ้ย
อืม
มาดูกันแม่ละว่ามีเงินย่อยไหม ขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆ อ่าเดี๋ยวก่อน ขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆ เออขาไก่ก่อนขาไก่ขาไก่ เคาะไป ขาไก่ก่อน มามามา มาเร็ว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  ขาไก่ก่อนเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  มาเร็ว ขาไก่ก่อนขาไก่ยกขาขาไก่ก่อนเคาะไว้เคาะ เคาะมวยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว แน่ เคาะขาก่อนขาขาเนี่ยเนี่ยเคาะขาเนี่ยไม่ใช่ถอยถอยแน่แน่แน่ถอยก่อนถอยขาเนี่ยขานี้เคาะเคาะไปเออเคาะเคาะไป เคาะ นี่เคาะไปเออเคาะไปเคาะเคาะเออเคาะไปเคาะก่อนเคาะก่อนลูกเคาะเออเคาะไปเคาะไปเคาะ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  ขอบคุณค่าก่อนสวยๆเออหมุนก่อนหมุนด้วยหมุนด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยใส่หัวใส่หัวเต้นหมุนไปเออหมุนไปเออหมุนใส่หัวด้วยใส่หัวใส่หัวด้วยใส่ สวยๆ เออตามจ้ะ มามามา ขอบคุณค่าก่อนสวยๆขอบคุณค่าสวยๆสวยๆแหมไม่เอาสวยๆก่อน เออ มามา มา มามามา มาเนี่ยมาเนี่ย มา มาเร็วมาเร็ว เก็บ เก็บ เก็บบนรุ้งมา มาเก็บบนรุ้ง รุ้ง เออ ตาม มาเออ นี่นี่ อ่า พยายามเก็บ ขอบคุณมากก่อนสวยๆขอบคุณค่า เออ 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 นี่นี่ไปไป
เอาไปกินเพื่องานน้อยอีก
ขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆก่อนสวยๆ สวยๆก่อนสวยๆก่อนลูกสวยๆขอบคุณค่าก่อน เอ้ยเก่ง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  เก่งจังเลยครับเก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับเก่งจังเลยครับเก่งจังเลย เก่งจังเลยครับอีหนูเก่งจังเลยครับ หนูเต้นก่อนเลยเต้น เต้นก่อน หมุนนายห่วงก่อนหมุนไปหมุนเอ้าหมุนไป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 เอ้ยเอ้ยขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆ เอ้ยเก่ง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  เก่ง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  หาอยู่แล้ว ไอ้ตังนาวเนา ฮะ โอ้ติโต ก็ตัง นี่ไอ้ยอดไอ้ <coughs> ต้องจะโตเนี่ยยังไงเนี่ย แต่ก็ต้องเป็นไปแอบว่าอ่านมันเป็นเนาะ สี่ห้าบาท ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าสวยๆ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิป ของน้องปันฝันนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับผม